มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง ถ้าสมมติว่าเรายังไม่ได้เรือฟริเกตและเรือดำน้ำใหม่มานี่เราจะสามารถป้องกันพื้นที่อาณาเขตทางทะเลของเราได้ เรือที่เรามีอยู่เดิมนี้จะสามารถรักษาอธิปไตยของเราได้ไหม มีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ผมบอกว่าท้องทะเลของเรานี้ค่อนข้างที่จะป้องกันแล้วก็ดูแลได้ง่ายกว่าประเทศเพื่อนบ้านของเรา ในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาคุยกับท่านผู้ชมว่าทำไมผมถึงมีความคิดแบบนั้นนะครับ โดยในวันนี้ผมจะเน้นพูดถึงเรื่องการป้องกันการบุกรุกทางทะเลด้านอ่าวไทยเป็นหลักก่อนนะครับ ตามภาพจะเห็นได้ว่าอ่าวไทยของเรานี่เป็นลักษณะอ่าวที่ตันนะครับ แล้วก็ทางปากเนี่ยกว้างแล้วก็จะแคบลงเรื่อยๆ ระยะทางเส้นตรงทางทะเลจากใต้สุดของประเทศไทยไปจนถึงแหลมกาเบาของเวียดนามมีความกว้างประมาณ สามร้อยห้าสิบ ไมล์หรือประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งพื้นที่ทะเลบริเวณนี้เราจะต้องแบ่งคนละครึ่งกับเวียดนาม ก็จะทำให้เหลืออาณาเขตทางทะเลของไทยบริเวณนี้ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และจากลักษณะทางภูมิศาสตร์ทำให้เห็นว่าการเข้าไปในบริเวณลึกๆของอ่าวไทยนั้นสามารถเข้าได้เพียงทางเดียวเท่านั้น ทำให้การเฝ้าระวังทางทะเลของเราเป็นไปได้ง่ายขึ้นคำว่าง่ายในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าจะง่ายดายขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าระยะทางของทะเลนี้ก็หลายร้อยกิโลเมตร แต่หมายความว่าง่ายเพราะว่าเราไม่ต้องเฝ้าระวังหลายทิศทาง ในการเฝ้าระวังและตรวจจับเรือดำน้ำก็เช่นกันครับ อ่าวไทยนั้นส่วนใหญ่จะเป็นทะเลน้ำตื้น ความลึกสุดอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า เมตร ซึ่งก็จะอยู่บริเวณตอนกลางๆของอ่าว ซึ่งก็น่าจะเป็นทางเลือกของเรือดำน้ำที่จะแทรกซึมเข้าไปภายใน เพราะว่าบริเวณน้ำลึกจะทำให้การค้นหาได้ยากยิ่งขึ้น แต่ในทางกลับกันครับ ก็จะทำให้พื้นที่ในการค้นหาโดยเรือหรือว่าเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำมีพื้นที่แคบลงเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามครับ ทะเลก็มีความกว้างมาก สองถึงสามร้อย กิโลเมตร ดังนั้นถ้าเรานำกองเรือปราบเรือดำน้ำไปดักทางหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเรือดำน้ำตัดสินใจเข้ามาทางด้านเขตบริเวณน้ำตื้นล่ะ เราจะทำไง เพราะว่าเราก็ไม่มีกองเรือหลายกองหรือว่าเรือมากพอที่จะไปดักในทุกทิศทางได้ ในวันนี้ผมจึงอยากนำเสนอกองเรือของราชนาวีไทย ซึ่งยังไม่ค่อยมีคนคิดถึงหรือกล่าวถึงกันมากนัก นั่นก็คือกองเรือทุ่นระเบิด โดยที่กองเรือทุ่นระเบิดนี้นะครับ ตั้งขึ้นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก หรือว่ารศหนึ่งร้อยยี่สิบสอง แต่ในวันนี้ผมขออนุญาตที่จะไม่กล่าวถึงประวัติของกองเรือทุ่นระเบิดนะครับ แต่ว่าวันนี้จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับกองเรือทุ่นระเบิดในปัจจุบัน และก็ความสามารถของกองทัพเรือ โดยเฉพาะกองเรือทุ่นระเบิดมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกัน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้มีการเปลี่ยนชื่อจากกองบังคับการกองเรือทุ่นระเบิดเป็นกองบัญชาการกองเรือทุ่นระเบิด โดยแบ่งเรือในกองบัญชาการออกเป็นสามหมวดเรือ หมวดเรือที่หนึ่งมีเรือหลวงบางแก้วและเรือหลวงดอนเจดี หมวดเรือที่สองมีเรือหลวงบางระจัน เรือหลวงหนองสาหร่าย เรือหลวงลาดย่า เรือหลวงท่าดินแดง หมวดเรือที่สามมีเรือหลวงถลาง แล้วก็เรือกวาดทุ่นระเบิดขนาดเล็กชื่อเรือทอหนึ่งถึงทอสิบสอง เรือทุกลำในกองเรือทุ่นระเบิดนี้นะครับ ต่อจากไม้เนื้อแข็งครับ ยกเว้นเรือหลวงถลางลำเดียวที่ต่อด้วยเหล็กตามปกติ เนื่องจากว่าเรือหลวงถลางไม่ใช่เป็นเรือที่ใช้ในการเก็บกู้หรือกวาดทุ่นระเบิดนะครับ เป็นเรือที่ใช้ในการสนับสนุนยุทธภัณฑ์ แล้วก็เป็นเรือสำหรับที่พักให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติการในการกวาดทุ่นระเบิดกลางทะเลครับ สาเหตุที่เรือกวาดทุ่นระเบิดต่อด้วยไม้ก็เพราะว่าทุ่นระเบิดจะมีแม่เหล็กขนาดใหญ่อยู่ในตัว ดังนั้นเมื่อเรือซึ่งเป็นเรือเหล็กวิ่งเข้ามาใกล้ๆนี่ก็จะดึงดูดทุ่นระเบิดให้วิ่งเข้าไปหานะครับทุ่นระเบิดสมัยนี้นี่ไม่ได้ว่าห้อยไว้เฉยๆแล้วก็ให้เรือวิ่งมาชนอย่างเดียวสามารถจะวิ่งเข้าไปหาเรือซึ่งเป็นเหล็กได้ด้วยระยะทางที่จะวิ่งกระทบเรือก็ขึ้นอยู่กับกำลังของแม่เหล็กที่ฝังอยู่ในทุ่นระเบิดนั้นปัจจุบันหมวดเรือที่หนึ่งได้แก่เรือหลวงบางแก้วและเรือหลวงดอนเจดีก็ได้ถูกปลดไปสำรองประจำการนะครับโดยที่เรือหลวงบางแก้วและเรือหลวงดอนเจดีนี้เป็นเรือกวาดทุ่นระเบิดมือสองที่ได้รับมอบมาจากสหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด ในกลุ่มของเรือกวาดทุ่นระเบิดขนาดเล็กคือเรือทอหนึ่งถึงสิบสองนี่ก็เป็นเรือที่เล็กจริงๆครับโดยมากก็จะใช้ในการกวาดทุ่นระเบิดในแม่น้ำปากแม่น้ำหรือว่าในทะเลที่ใกล้ชายฝั่งมากๆกรณีที่ข้าศึกแอบมาวางทุ่นระเบิดเพื่อดักเรือไม่ให้ออกจากแม่น้ำหรือออกจากท่าเรือในส่วนของกองเรือที่เราจะใช้ในการวางทุ่นระเบิดในทะเลน้ำลึกได้ก็ประกอบด้วยเรือหลวงบางระจันหมายเลขหกสามหนึ่งเรือหลวงหนองสาหร่ายหมายเลขหกสามสองเรือหลวงลาดย่าหมายเลขหกสามสามเรือหลวงท่าดินแดงหมายเลขหกสามสี่โดยเรือหลวงบางระจันและเรือหลวงหนองสาหร่ายเป็นเรือในชั้นเดียวกัน เข้าประจำการเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ความยาวตลอดลำ สี่สิบแปดจุดสองศูนย์ เมตร กว้าง เก้าจุดหกศูนย์ เมตร กินน้ำลึก สองจุดห้าศูนย์ เมตร ความเร็วมัธยัสถ์ สิบสอง นอต ความเร็วสูงสุด สิบหก นอต ระวางขับน้ำปกติ สี่ร้อยสี่สิบแปด ตัน ระวางขับน้ำสูงสุด ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตัน ระยะปฏิบัติการไกลสุด สามพันหนึ่งร้อย ไมล์ที่ระยะความเร็ว สิบสอง นอต พลประจำเรือ สี่สิบแปด นาย โดยเรือทั้งสองลำนี้มีอุปกรณ์ทันสมัยที่สุดในการจัดการเกี่ยวกับทุ่นระเบิดในช่วงเวลานั้น และในส่วนของเรือหลวงลาดย่าหมายเลข หกสามสาม และเรือหลวงท่าดินแดงหมายเลข หกสามสี่ นั้นเป็นเรือในชั้นเดียวกัน โดยมีการจัดหางบประมาณในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กองทัพเรือได้ทำสัญญาว่าจ้างกับบริษัทของประเทศอิตาลีเพื่อต่อเรือทุ่นระเบิดจำนวนสองลำให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้น มีขีดความสามารถในการล่าทำลายและกวาดทุ่นระเบิดได้ทุกประเภท เข้าประจำการเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ความยาวตลอดลำ ห้าสิบสองจุดห้าศูนย์ เมตร กว้าง เก้าจุดเก้าศูนย์ เมตร กินน้ำลึก สองจุดเก้าศูนย์ เมตร ความเร็วมัธยัสถ์ สิบสอง นอต ความเร็วสูงสุด สิบสี่ นอต ระวางขับน้ำปกติ หกร้อยห้าสิบ ตัน สูงสุด หกร้อยแปดสิบ ตัน ระยะปฏิบัติการ สองพันห้าร้อย ไมล์ที่ความเร็ว สิบสอง นอตกำลังพล สี่สิบแปด นาย เดิมเรือชั้นนี้กองทัพเรือจะสั่งต่อถึง แปด ลำด้วยกัน แต่ว่าประสบปัญหาเศรษฐกิจในช่วงต้มยำกุ้งในปี สี่สิบ ก็เลยต่อมาเพียง สอง ลำเท่านั้นนะครับ ก็เป็นเรือที่น่าเสียดายพอสมควรเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางกองทัพเรือได้ดำเนินการว่าจ้างบริษัทในสหราชอาณาจักรด้วยมูลค่ากว่า สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทเพื่อปรับปรุงเรือหลวงบางระจันหมายเลข หกสามหนึ่ง และเรือหลวงหนองสาหร่ายหมายเลข หกสามสอง ในลักษณะ Mid-Life Upgrade โดยการจัดหาเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่ทันสมัยเป็นจำนวนมากรวมถึงการตรวจซ่อมสภาพเรือให้คงทนถาวร การดำเนินการเสร็จสิ้นสมบูรณ์เมื่อประมาณต้นเดือนสิงหาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบสอง และทำให้เรือกวาดทุ่นระเบิดของไทยมีศักยภาพความสามารถทัดเทียมกับกลุ่มประเทศชั้นนำของโลกไม่ว่าจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศส เบลเยียม นอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์เลยทีเดียว โดยที่เรือทั้งสองลำนี้จะสามารถใช้งานได้อีกไม่น้อยกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ ปีที่น่าสนใจและน่าภูมิใจก็คือนอกจากว่าเราจะมีเรือกวาดทุ่นระเบิดที่ทันสมัยแล้ว ทางกองทัพเรือยังสามารถทำการวิจัยและผลิตทุ่นระเบิดขึ้นมาได้เอง ซึ่งมีความทันสมัยแล้วก็พิเศษอย่างยิ่งก็คือเป็นทุ่นระเบิดแบบล่องหน ซึ่งพัฒนามาจากกลไกของทุ่นระเบิดแบบง่ายๆในสมัยเก่า มีลักษณะเป็นทรงกลมลอยอยู่ใต้น้ำเคลือบด้วยไฟเบอร์โค้ทเบอร์สิบเอ็ดเพื่อป้องกันการตรวจจับจากโซน่า ตัวทุ่นระเบิดบรรจุดินระเบิด ที เอ็น ที หนักประมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ในตัวทุ่นระเบิดมีกลไกในการตั้งเวลาทำงานได้ เช่นต้องการตั้งเวลาให้ทำงานเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี หลังจากนั้นให้ทำลายตัวเองก็ได้ หรือว่าจะให้ยุติการทำงานก็ได้ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าสามารถตั้งเวลาทำงานของระเบิดได้ อย่างเช่นว่าเราคิดว่าสงครามนี้จะยืดเยื้อประมาณ หนึ่ง ปี เราก็ตั้งให้ระเบิดนี้ทำงานเป็นเวลา หนึ่ง ปี หลังจากนั้นก็ให้ระเบิดทำลายตัวเอง หรือว่าถ้าเสียดายเราก็ตั้งให้หยุดการทำงานเพื่อไปเก็บกลับมาใช้ใหม่ก็ได้ ทุ่นระเบิดนี้สามารถทำลายเรือได้ทุกประเภทไม่ว่าเรือผิวน้ำหรือว่าเรือใต้น้ำ ไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นทันสมัยที่สุด ก็จะสามารถทำลายได้ เพราะว่าตัวทุ่นระเบิดจะไม่ส่งเสียงไปกระทบโซน่า ทำให้ไม่สามารถจะรู้ตำแหน่งของทุ่นระเบิดได้ ถ้าเราวางทุ่นระเบิดไว้จำนวนมากๆ ก็สามารถทำลายเรือและก็เรือใต้น้ำได้พร้อมกันหลายๆลำ ถ้าเราวางทุ่นระเบิดไว้บริเวณเขตน้ำตื้นระหว่างเกาะแก่งต่างๆ หรือว่าบริเวณช่องแคบระหว่างชายฝั่งกับเกาะซึ่งอยู่ในทะเล บริเวณนั้นก็จะเป็นพื้นที่อันตรายสำหรับเรือของข้าศึก เพื่อที่เราจะได้นำกำลังกองเรือไปวางไว้ตำแหน่งอื่นที่ไม่สามารถจะวางทุ่นระเบิดได้ ทุ่นระเบิดที่กองทัพเรือผลิตได้เองนั้นยังมีราคาที่ไม่แพงอีกด้วย คือในราคาลูกละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แต่ว่าถ้านำเข้าหรือว่าสั่งเข้ามานี่จะมีราคาถึงลูกละประมาณ หนึ่งล้านบาทเลยทีเดียว ทีนี้ย้อนกลับมาครับว่าด้วยเหตุนี้แหละครับทำไมผมถึงบอกว่าอาณาเขตทางทะเลของประเทศไทยเรานั้นน่าจะสามารถป้องกันและดูแลได้ง่ายกว่าประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ เพราะว่าเรามีลักษณะและภูมิศาสตร์ทางทะเลที่จะสามารถวางทุ่นระเบิดได้ง่าย แล้วเมื่อเปรียบเทียบภูมิศาสตร์ทางทะเลของเพื่อนบ้านอื่นๆ จะเห็นได้ว่าประเทศอื่นนั้นมีทะเลเปิดเป็นบริเวณกว้างมาก แล้วก็ยังไม่สามารถจะกำหนดหรือว่าหาจุดวางทุ่นระเบิดได้ง่ายนัก เพราะว่าผู้รุกรานหรือข้าศึกจะสามารถเข้ามาได้ในหลายทิศทาง แม้จะเป็นทิศทางเดียวแต่ก็มีเส้นทางที่จะเข้ามาได้กว้างมาก อย่างเช่นเวียดนามหรือว่าพม่า จะเห็นว่าเป็นทะเลเปิดเรียกว่าเปิดหน้ารับเลยทีเดียวจะเข้ามาทางไหนก็เดาได้ยาก เพราะนั้นจะไปวางทุ่นระเบิดที่ไหนก็คงจะลำบาก เพราะว่าไม่มีจุดหรือว่าช่องแคบที่บีบให้เรือของฝ่ายข้าศึกนั้นจะต้องเข้ามาในบริเวณช่องแคบนั้น ทีนี้เรามาเปรียบเทียบกำลังทางกองเรือทุ่นระเบิดของแต่ละประเทศในภูมิภาคนี้กันบ้างนะครับ เริ่มจากกัมพูชา ไม่มีรายงานและก็ไม่มีเรือที่จะใช้ในการทำสงครามทุ่นระเบิด เวียดนามมีเรือกวาดทุ่นระเบิดเก่าๆสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองจากรัสเซียอยู่หกลำแล้วก็มีเรือกวาดทุ่นระเบิดไกลฝั่งจากสหรัฐหนึ่งลำเป็นเรือเก่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองเช่นกันแต่ไม่มีเรือลักษณะล่าและทำลายทุ่นระเบิดมาเลเซียมีเรือกวาดทุ่นระเบิดและล่าทำลายทุ่นระเบิดรวมทั้งสิ้นสี่ลำแต่ความทันสมัยนั้นยังไม่เท่ากับเรือของกองทัพเรือไทยเราจะเห็นได้ว่าในภูมิภาครอบๆประเทศเหล่านี้เรามีความสามารถในด้านสงครามทุ่นระเบิดสูงสุดแล้วก็ยังมีพื้นที่ลักษณะทางภูมิประเทศทางทะเลเอื้ออำนวยต่อการทำสงครามทุ่นระเบิดกองเรือทุ่นระเบิดน่าจะเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเหมือนกันในการที่จะช่วยป้องกันอธิปไตยของเราทางทะเลในขณะที่เรายังไม่มีกองเรือใหม่ๆหรือว่าเรือดำน้ำเพียงพอในขณะนี้นะครับในส่วนตัวนะครับผมมองว่านอกจากกองทัพเรือจะสนใจเรือฟริเกตสมรรถนะสูงรวมถึงเรือดำน้ำแล้วก็น่าจะหันมาสนใจเรือทุ่นระเบิดบ้างนะครับถ้าเรามีเรือทุ่นระเบิดเพิ่มขึ้นอีกหกลำตามแผนเดิมนี่นะครับเราก็จะสามารถสร้างแนวป้องกันทางทะเลด้วยทุ่นระเบิดได้อย่างแน่นหนาซึ่งอาจจะทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องมีเรือฟริเกตสมรรถนะสูงถึงแปดลำแล้วก็เรือดำน้ำสามลำซึ่งต้องใช้งบประมาณจำนวนมหาศาล สุดท้ายนี้ขอนำคำขวัญของกองเรือทุ่นระเบิดมากล่าวให้ฟังกันนะครับ ทำศึกทุ่นระเบิดเปิดวิถีนาวาขวางมัคคาไพรีนี่ก็เป็นเรื่องราวของกองเรือทุ่นระเบิดและความคิดเห็นของผมซึ่งนำมาคุยกันนะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามมาถึงจุดนี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ